ครับ สวัสดีครับ พบกับเพจประเมินราคาปรึกษาอสังหากับกิฟนะฮะ หรือ Valuer by Gift วันนี้ผมพามาดูอีกโครงการหนึ่งพฤกษา สิบหก นะ โครงการนี้ก็เพิ่งเก็บเข้าพอร์ตมา ปกติจะเก็บหุ้นนะ เก็บคริปโต อันนี้เก็บอสังหาเข้าพอร์ตมาอีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวมาดูนะฮะ เรากำลังเพิ่งเริ่มเลยวันนี้วันแรกในการ renovate เดี๋ยวให้ดูก่อนและหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วยดูสภาพแวดล้อมหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาในบ้านนะครับ เดี๋ยวโทษครับช่าง อ่าอันนี้ก็ดูข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเดิมเนี่ยเขาทำไว้ เดี๋ยวเราจะรื้อใช่ไหม รื้อเลยฮะทำเป็นโรงจอดรถนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวจะรื้อออก อันนี้เป็นข้างในนะครับ สภาพ ก็ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราปูใหม่นะทำใหม่เลยข้างล่างพื้น นะในส่วนของห้องน้ำ ส่วนของน้ำ สุขภัณฑ์นี่เราเปลี่ยนใหม่หมดนะให้ดูสภาพเดิมก่อน นะสุขภัณฑ์อันนี้ครัวนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยพื้นรื้อใหม่เดี๋ยวเราติดปั๊มติด ถังน้ำให้นะทำเคาน์เตอร์ครัวให้นะแล้วก็ทำเนี่ยทำแต่งใหม่หมดใส่ระแนงใส่อะไรให้ดูเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูข้างบนกัน อันนี้เขาเพิ่งรื้อเลยนะสภาพ ก็เป็นแบบสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำข้างบนจะมีห้องน้ำเดียวเดี๋ยวให้ดูแต่ละห้องก่อนอ่าให้ดูจากห้องขวาก่อนครับ มีแอร์ด้วยนะ ที่นี่มีแอร์ให้อ่านี่อ่าเข้ามาดู เป็นแอร์เดิมแหละครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเราส่งมอบเราก็ให้ช่างมาล้างแอร์ให้ นี้เป็นอีกห้องหนึ่ง นะครับนี่ด้านหลังก็เดี๋ยวเราทาสีใหม่ นะอ่าแล้วก็แอร์เดี๋ยวเราล้างแอร์ให้มีแอร์ให้สองตัวนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ อ่าเดิมๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้หมดก็นี่พฤกษาสิบหกนะพามาดูนะก็ใช้ความรู้จากประเมินราคานะในการวิเคราะห์ซื้อทรัพย์นะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยค่าก่อสร้างเท่าไหร่ค่า renovate เท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันตอนหลังนะครับดูว่าหลังนี้เนี่ยหลังจากทำจบแล้วเป็นไงขายได้เท่าไหร่นะค่าก่อค่า renovate เนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ